โอ้ย โอ้ยเจ็บจีเว้ย โอ้ยไม่ทันแล้วเดี๋ยวผมมาซื้อผักแล้วกัน ช่วยยังไงโอ้ยเดี๋ยวผมมาซื้อผักไข่หลังแล้วมือไปแล้ว ผักจ้าผักจ้าผักจ้าผักผักจ้าสดๆใหม่ๆจ้า
ผักสวยๆทั้งนั้นเลยขายเท่าไหร่จ๊ะ
จ้า โอ้ยวันนี้ยายมามืดแล้วถ้าเอาหมดนี่อู้ยายเอา50 บาทพอนี่ถ้าขาย
เอามาหมดเลยมาหมดเลย
ยายขายเป็นร้อยเลย
ใส่มาเลยใส่มาเลยตะกร้าก็ใหญ่ๆนิดนึงนะ
อร่อยลูกปลอดสารพิษ
เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาทลูก
มีสแกนไหมอ่ะ
ไม่มีลูกยายแจก
คนละครึ่งคนละครึ่ง
โอ้อยากคนละครึ่งกับยายเลยลูก เอาไปเถอะลูก 50 บาท 50 บาท ช่วยช่วยยาย จ้าขอบคุณจ้าเดินทางของไปนะลูกโชคดีมีสุขลูกเอ้ย
ปลูกผักหรือไงทำไมนานจัง
แม่หิวแล้ว
มาแล้วจ้าผักสดๆเนี่ยมาได้จากร้านป้าศรีมาเมื่อกี้อันนี้เนื้อวัว แล้วก็เนื้อหมูด้วย เอาจากไหนนี่เนื้อนี่กินกันพังๆเลยนะ รู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำอ่ะกินเลยกินเลย
อ๋อ โอเค โอเคเอาไปจุ่มแบบแป๊บๆพอใส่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 ได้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 หิวหิวได้เลย
มาแล้ว
ได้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 อ่ะกินเลย
อร่อยจังเลยแม่
เอาเนื้อนี่พอสะดุ้งพออร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแบบมีเดียมมีเดียมอร่อย
เอ้ยอิ่มจังเลยน้อง น้องอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
เอ้ยไปแยกย้ายกันไปนอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนอีก โอ้วิชาเว้ยอีกแล้วพรุ่งนี้
เก็บเก็บเก็บจาน
ไปไปให้แม่มาเก็บตั้งไว้นี่แหละ
อ้าวโอเค
รู้สึกแน่นท้องยังเลย ต้องไปถ่ายแล้วเนี่ยแบบนี้ แน่นท้องจังวันนี้เอ้ย น้อง น้อง
จ้าพี่
น้อง
ยังไม่หายเหรอพี่
พี่ปวดท้องจังเลยน้อง คันตูดด้วย
อ๋อเหรอ
พาพี่ไปหาหมอหน่อย
ไปไปพี่อาการแบบนี้ไว้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแหละ
ไปไป โรงพยาบาลไปทางไหนอะน้อง
ทางนู้นไหมวะ
ไปไปน้อง
แล้วไปยังไงอ่ะ
เออโบกรถเอาข้างหน้านี่เดี๋ยว
โอเค
ขอเชิญคิวถัดไปครับหมายเลข32นาย ปอย
เออ
เชิญนั่งก่อนครับ
เออ
สวัสดีครับคุณปอย
สวัสดีครับหมอ
ไม่ทราบว่าคุณปอยเป็นอะไรมาครับเนี่ย
โอ้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยช่วงนี้
อืม
ปวดท้องแน่นท้องแล้วก็คัน คันตามรูตูดด้วยหมอไม่รู้เป็นอะไรไม่เคยเป็นด้วยหมอ
แล้วคุณปอยได้ช่วงนี้ที่ผ่านมาได้รับประทานอาหาร ที่ สุกๆดิบๆหรือว่าปรุงไม่สุกไหมครับ
อ๋อก็วันที่ผ่านมาไปกินเนื้อกระทะกับน้องสาวมา ใช่
อืม
แล้วก็กินผักมาด้วยเห็นเขาบอกว่าผักเป็นผักปลอดสารพิษ
อืม อ่า
ใช่
แล้วเนื้อสัตว์ล่ะที่กินเป็นไงบ้าง
ก็ย่างแป๊บเดียวแล้วก็กินเลยมันรู้สึกอร่อยดี
อ๋อแล้วผักนี่ที่กินนี่
ใช่หมอ
เขาล้างมาไหมหรือว่าได้ไปเอามาจากที่ไหนทราบไหม
อืม ไม่ทราบเหมือนกันกินอย่างเดียวกินพุ่ง
อืม กินพุ่งแล้วพอกินเข้าไปแล้วนี่รู้สึกมีอาการยังไง
ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีอาการหรอกเพิ่งมีอาการเองหมอ
อืม แล้วเป็นมากที่สุดนี่ ตอนไหน
ก็
อาการคันเนี่ย
ตอนนอนอ่ะหมอนอนไม่ค่อยหลับรู้สึกคันๆแล้วก็ต้องออกไปถ่ายอ่ะแต่ก็ถ่ายไม่ค่อยออก
คันบริเวณไหนครับ
คันตรงบริเวณขอบขอบรูตูดอ่ะหมอเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นไม่รู้
อืม อื
ใช่หมอ
ม
เออตอนนี้ก็รู้สึกคันๆอยู่อีกนี่หมอไม่รู้เป็นอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวหมอขอ จับท้องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับหมอ
ขออนุญาตคุณปอยครับ
ครับ
หมอจะเข้าไปแล้วนะครับ
ครับหมอ
จากการซักประวัติเมื่อกี้นะครับคุณหมอ ขอตรวจร่างกายคุณปอยหน่อยนะครับ
ได้
อ่า เป็นไงบ้างครับ
เอ้ย เจ็บหมอ
โอ้โหโอเคครับโอเค เดี๋ยวเราไปพบกันที่หน้าห้อง รับยานะครับ
ได้ครับหมอขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณปอย
ครับคุณหมอ
เป็นยังไงบ้างครับหลังการตรวจรู้สึกเจ็บท้องบ้างไหมเวลาผมกดท้อง
ใช่เจ็บมากเลยครับคุณหมอ
อืม แล้วช่วงนี้คุณปอยสังเกตตัวเองไหมครับว่าตัวเองมีน้ำหนักที่ลดลงไปไหม
ใช่ครับพอดีว่าเป็นคนที่กินเยอะอยู่แล้วครับแต่ก็น้ำหนักลดอยู่ดีไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ก็มีอาเจียนบ้างครับคุณหมอ
มีอาเจียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ จากการที่ หมอทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายของคุณปอยนะครับ หมอวินิจฉัยว่าคุณปอยนะครับเป็นโรคอันตะวิสะโรคนะครับหรือว่าเป็นโรคพยาธิในลำไส้นะครับ
อ๋อ
โดยคุณหมอนะครับก็จะจ่ายยา2ตัวนะครับเป็นยาฆ่าพยาธิแล้วก็ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับโดยยาถ่ายพยาธินะครับคุณหมอก็จะให้ ผลมะเกลือนะครับสดสีเขียวนะครับจำนวนนะครับเท่าอายุของคุณปอยนะครับคุณปอยอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็19 ปีเองครับ
ถ้า19ปีเราก็จะแนะนำให้ รับประทานผลมะเกลือนะครับ19ผลนะครับแต่ถ้าคุณ
โอ้ งั้น18 ปีดีกว่าครับลดมาสักหนึ่งผล
ไม่ได้ครับคุณปอยอายุ19แล้วคุณปอยจะมาโกหกอายุตัวเองไม่ได้ครับ
เอ้ยกินยาอีกแล้ว
แล้วก็ถ้าหากมีอาการคลื่นไส้นะครับคุณหมอก็จะจ่าย ตัวยาเป็นกะเพรานะครับเป็นพืชผักประจำบ้านนะครับสมุนครัวที่คุณปอยสามารถหาเองได้ที่บ้านนะครับแก้คลื่นไส้อาเจียนได้ด้วย ก็สำหรับวันนี้หมอขอบคุณครับ
ครับผม
ขอเชิญรับยาที่ห้องเภสัชเลยครับ
ครับน้อง
จ้าพี่
รับพี่หน่อยพี่ไม่ไหวแล้ว
ไปไปไปเรียกรถสองแถวไว้แล้วเมื่อกี้